สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับ อ้ายแมนหรือว่าแมนภิสิทธิ์พงษ์ศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดแชมป์รายการไม่หมดหนี้มหาโชค 25 สมัยครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการปล่อยเพลงออกมาให้แฟนๆได้ติดตามรับฟังกันกับเพลงที่มีชื่อว่าบ่เคยย่านครับซึ่งเป็นเพลงช้าซึ้งๆนะครับที่หนุ่มแมนนั้นถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้ดีสุดๆเลยก็ว่าได้และแถม MV เพลงดังกล่าวนี้นะครับหนุ่มแมนภิสิทธิ์พงษ์หรือว่าอ้ายแมนเนี่ยก็ยังเล่นแสดงตีบทแตกมากๆเลยทีเดียวนะครับหลายคนได้เห็นซีนที่อ้ายแมนนั้นบาดเจ็บตรงบริเวณหัวใช่ไหมครับที่มีเลือดออกมานะครับหลายคนก็อินตามๆกันมากเลยซึ่งเพลงดังกล่าวนั้นนะครับคำร้องทำนองโดยนฤทธิ์อรัญรุตนะครับแล้วก็เรียบเรียงโดยเต็มถังนะครับซึ่งก็ใช้ห้องบันทึกเสียงของ Happy Studio บางบัวทองนะครับ ล่าสุดนะครับรายการนางฟ้าขาเมาส์นะครับทางคลื่นสถานีวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้ทำการฉกตัวอ้ายแมนไปให้สัมภาษณ์นะครับโดยการวิดีโอคอลเข้าไปพูดคุยในรายการนะครับซึ่งรายการนางฟ้าขาเมาส์นะครับในช่วงของดีเจนางฟ้าปุ๊กกี้นั้นนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสามโดยจะมีการสัมภาษณ์นะครับในช่วงเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นแล้วก็สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของอ้ายแมนหรือว่าแมนภิสิทธิ์พงษ์ก็อย่าลืมติดตามรับฟังกันนะครับวันพุธที่ 7 สิงหาคม 2567 ที่คลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอย่าลืมโหลดแอปพลิเคชันลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยนะครับเข้าไปทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็โหลดเก็บไว้ในมือถือของท่านนะครับเพื่อที่จะฟังผ่านทางแอปพลิเคชันที่ภาพคมชัดและก็เสียงคมชัดเช่นเดียวกันนะครับและสามารถติดตามรับฟังเครือข่ายวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั่วประเทศได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ